สวัสดีครับพบกับช่องหมูเบนซ์พาเที่ยวนะครับ วันนี้เราจะพามากางเต็นท์กันที่สระบุรีนั่นเองนะครับ เราอยู่กันที่ธารล้อมวิวเขา นะครับ อันนี้จะเป็น อี พี แรกของพวกเราเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เราด้วยนะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพามารีวิวกันที่จุดกางเต็นท์แคมปิ้งของที่สระบุรีธารล้อมริมเขากัน ว่าบรรยากาศจะสวยงามขนาดไหน ก็จะประมาณนี้แต่น้ำเราสามารถเล่นได้เลย นี่ลำธารเราเลือกสถานที่กางที่แบบติดลำธารเลย แล้วก็ อันนี้คือเราเพิ่งมาแคมปิ้งกันครั้งแรกเนาะ อันนี้ก็จะแบบ <laughs> ช้าๆหน่อยมาช่วยกันกางเต็นท์นะครับ อันนี้นะนี่ทุกคนดูกางเต็นท์ ใครที่เป็นมือใหม่ก็ดูพวกเราได้นะ ที่จริงการกางเต็นท์นี่ไม่ได้ยากเลยนะทุกคน เราก็ดูจาก YouTube นี่แหละเหมือนกัน <laughs> ดูจาก YouTube เลย เราซื้อเต็นท์ไหนมาแล้วก็กางตามเขาเลย แต่ถ้าเอาจริงแล้วคือกางไม่ยากเลยนะทุกคน ลอง ลองมากางดู แล้วก็อาจจะเริ่มจากสถานที่ที่มันแบบง่ายๆก่อนเนาะ ลมแบบไม่ต้องแรงมาก ก็ที่เนี่ยคือเป็นอีกหนึ่งสถานที่เลยที่แบบว่า ลองมาดูได้สำหรับมือใหม่ แบบมือใหม่จริงๆเลยนะ แบบมาลองมาได้เลย รับรองสนุกแน่นอน
สิ่งสิ่งหนึ่งที่ต้องซื้อคือค้อน ค้อนใหญ่ มีค้อนเล็ก นั่งไปนะจ๊ะ แต่ถ้าฝนตกอะเราต้องกางทาร์ปก่อน ใส่ให้แล้วแต่เพื่อนร้อน เธอเห็นไหมมันจะมีที่เกี่ยวอยู่ ไม่ได้นี่ ใครว่างผูก มีที่ผูกอยู่ ผูกไว้ก่อนให้ดึง
โอ้ของแดงต่อกับนิ้วไม่ได้ คนง่าย พอดีเรียนลูกเสือมาค่ะ
จ้า
น้องมันยังผูกเพื่อนเป็น
คุณครู
ดึงได้เปล่า
ฮะ
เอาให้รู้เลย
อันนี้ก็แบบของพี่เบนซ์น่ะ ไม่รู้อ่ะ ยังไม่ได้แกะ
โดโดโด
โย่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 ได้ยังอ่ะ
เจอ
ยังไม่ตึงเลย นี่ไง มันแค่ดึง
ดูกันนะครับ ที่นอนนะครับ ที่นอนเป่าลมนะคะ
ที่จริงอ่ะต้องเอาอันเนี้ยหันไปทางนู้นก่อนพับไปอยู่นู่น เดี๋ยวเอาอันเล็ก จะได้ไม่ร้อน นิดเดียว สั่งให้
ตอน
เข้าไป ถ้าตามกันมันจะไป ก็เอาเชือกผูก
เราทำ เราทำผิดวิธีครับ
มีพี่เข้ามาช่วยนะคะ
ทำใช่ไหมล่ะ
เออพอดีเอาเชือกผูกสองข้างนี้
<laughs> มือใหม่ มือใหม่เลย
ถ้ามีคนชำนาญไปกับเรา
มือใหม่
ดึงก็ใช้สองเสา สองเสาพอกลางไม่ต้องก็ดึงดึงไปทางท้ายอย่างเงี้ย
ถือว่าใช้เชือกดึงอย่างเดียว
ครับ เชือกดึงมันจะต่ำตรงนี้ไง เห็นไหม
เชือกเป็นมีอยู่
พอไหมครับเชือก
อ๋อนี่ไงมีตั้งสามเส้น
อื
พรุ่งนี้มันต้องมีเผลอ
ม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ลมก็โคตรแรงเลย
เพราะว่าเชือกอยู่ข้างหลังอะ จะได้ช่วยกันดึงได้ป่ะเขา
ที่นอนของเราคืนนี้นะจ๊ะ
เดี๋ยวตั้งอุปกรณ์ก่อนจะได้
ไงมั่งคะวันนี้รู้สึก
ชอบดีบรรยากาศดี
นี่
ที่สวย
สวยเหรอ
ใช่ที่สวยนะเนี่ย แต่ว่าช่วงกลางวันน้ำไม่ค่อยใสต้องตอนเช้าน้ำจะเป็นสีฟ้า อืมบรรยากาศดีมากแนะนำให้มาวันธรรมดา
เหรอ
ใช่
เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ
เพิ่งมาครั้งแรก ดีเลยประทับใจไม่ได้กลับมา กลับมาไหม
เป็นไงคะ ฮะ เป็นไงบ้างคะรู้สึกว่า วันนี้
ลมพัดดีค่ะ
รู้สึกอะไรปากแดง
รู้สึก รู้สึกไม่ จะบอกว่าถ้าเราเล่นน้ำแล้วตากเสื้อผ้าตรงนี้ก็จะแปลกๆแปลก
รู้สึกตอกตอกสมอแล้วสมอไม่ลงอะค่ะ
ดินแข็งนะ
ดินไม่แข็งมากเนี่ยกำลังได้อยู่
ดินไม่แข็งมากแต่ว่าค้อนเรามันเป็นไซส์มินิ
ค้อนเรา
มินิแบบว่ามินิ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 
มินิ นะคะ
เสียงสูง
วันนี้เราจะเหล่ามาเรา
เรามาลุ้นกันค่ะว่าคืนนี้เราจะรอดจากลมหรือเปล่า
เหมาของการ
เพราะว่าค้อนมินิ <laughs>
สมองมินิไหมคะ
สมอก็มินิค่ะ แต่ค้อนมินิกว่า
สมองเราใหญ่สมองเรายาว
ยังไงนะคะคุณเตอ
สมองไงอันใหญ่อันยาวเอาไว้อยู่ที่เต็นท์ไง ใครง่วงนอนก่อนได้เลย เป็นการกางเต็นท์ที่สบายที่สุดที่นอนเราก็อลังการที่สุด
อ่าที่นอนยังไงคะที่นอนเหรอ
นี่เลยเป่าลมนอน
นี่
ที่นอนเป่าลมจ้า
เพิ่งถอยมาใช่ไหมคะ
เพิ่งถอย
ปกตินอนยังไงคะ
ถอยมา พื้นปู เสื่อ
โอเคได้ค่ะ เรียก
ทำอะไรกินด้วยไม่รู้วันนี้เราจะทำเมนู
ชาอะไรกินคะ
ชาบูเกาหลีชาบู ชาบูน้ำดำ
น้ำดำใช่ไหม
น้ำดำกับน้ำใส เออเอาเอาคอนออ๋อน้ำดำมาไหมอ่ะ
อ่า
<laughs> เอามาแล้วครับ พี่จัดมาให้แล้ว
เหยาะมาหรือว่าใส่ถุงมา
มาต้องขวด <laughs> คนอมาแล้ว
อ๋อ
อืม
โอเคบรรยากาศสบาย ที่ดีแนะนำนะครับ
อ่าอยากนั่งแล้วไง แต่มาแต่ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะขับมาแป๊บเดียวขับได้สบายเลย เนาะ
อะไรคะวันนี้
มาม่า มาม่ามื้อนี้มาม่าไปก่อนนะครับทุกคนใช่ครับมื้อนี้มาม่าไปก่อนเลยครับ
มาม่านะคะ
แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นๆเดี๋ยวเราจะไปกินชาบูกันครับ
อืมเป็นไงมาม่าคะ
แล้วนี่ไงรถก็เริ่มทยอยมานี่ไงมาเรื่อยๆแหละ ไม่รู้เขาให้จอดไหมนะตรงนี้แต่เขาบอกว่าพยายามขอความร่วมมือกางเต็นท์เสร็จแล้วให้ไปจอดรถตรงนู้นแต่วันธรรมดาไม่เป็นไรหรอกไม่มีคน แต่ตรงนั้นน่ะสวยเดินไปดูไหม มันจะมีทางเดินลงไปแล้วก็ถ่ายรูปไง แต่ว่าอาจจะต้องถ่ายตอนเช้าน้ำมันจะใส กินง่ายๆอยู่ง่ายๆตอนแรกจะเอาปลากระป๋องมา อ๋อ มาม่าของน้องจะ ช้อนอยู่ในถุงนะลูกหยิบช้อนได้เลย เฮ้ยมันเป็นไส้กรอกชีส น้ำเยอะไปเดี๋ยวไม่อร่อย อ๋อเสร็จแล้วสามารถทำอาหารได้
น้องหมูอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ อากาศร้อนกินมาม่าร้อนเข้ากันร้อนดีเหลือเกิน
อืม
อร่อยค่ะ
อืม
ไส้กรอกชีสลมควัน
อ่า อืม
แล้วก็กินติดตรงนี้ได้เลย
ยังไงคะ แก๊สแบบนี้มันแบบไหนคะ
ก็ก็ก็สะดวกดีไม่ต้องจุดเตาไงเอ้ยไม่ต้องก่อไฟไง ก่อยากไง ลมแรง อันนี้ก็จุดได้เลย ต้องฝาไปไหนวะ ร้อน ร้อนนะน้องเอาเก้าอี้นั่ง เนี่ยเอาเก้าอี้ไว้ตรงนี้ก็ได้
ร้อน
น้องบอกเริ่มร้อนแล้ว
เป็นยังไงคะ
ร้อน
ร้อน
อ๋อ
เดี๋ยวพอตกเย็นเย็น
เย็น
เย็น วิววิวถ่ายรูปนะ
อ๋อเขาไปอยู่นู่นแหละ
ร้อนมากค่ะ ต้องมาหาลมข้างนอก ร้อนเกิน
ร้อนนะคะ
ไม่รู้จิตใจร้อนด้วยหรือเปล่าไง ร้อน มาม่ามันร้อนด้วยแหละ
อืมจ้ะใจเย็นๆนะจ๊ะ นี่วิวหลักล้านเลยจ้ะ
อืม
เป็นไงคะ
สดชื่นขึ้นเยอะเลยค่ะ หลังจากที่เราหนีออกจากในเต็นท์มานะคะ ต่อไปเราก็จะไปกระโดดน้ำแล้วค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราถ่ายคลิปกระโดดน้ำด้วยค่ะ
ได้ค่ะ
วิวแบบนี้เลยค่ะ วิวดีนะคะ อร่อยไหม
อร่อยมากมาม่า น้ำกรอบชีสด้วย อืม แค่นี้ก็อร่อยแล้วอืมมันกินของ เดี๋ยวยืด อืม กิน
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านค้าที่จริงที่นี่เขามีร้านค้าด้วยนะ ใครจะซื้อน้ำซื้อน้ำแข็งก็มาตรงนี้ได้นะ
ใกล้ๆ
สดชื่นเลย
อืม อือหือ สดชื่น
วิว
คนอันนี้คือเต็นท์ของเราเอง นี่เราก็กางกันอยู่ตรงนี้คือ
เราก็ง่าย
ง่ายๆ คือตอนเรามาเนาะคือแบบมันไม่มีที่กางไงตอนเรามาคือแบบว่าตรงมันมีแค่ตรงนี้เนาะที่เราพอได้
ๆแต่ก็ชิได้อยู
แต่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 ว่าทุกคือวิวอะคือวิวสวยทุกที่เลยเนาะแล้วก็เนี่ยมันมีปลั๊กพ่วง
่
คือเราอะไม่ต้องไม่ต้องไปหาแบบว่า พกแบบว่าแบตสำรองมาก็ได้นะเนี่ยมันมีปลั๊กพ่วงตรงนี้อยู่
อืมเขาแบบ
ใช่
เขามีปลั๊กใช่ไหมสะดวกสบายเลย
ใช่เลย โซลาร์เซลล์มีเป็นเป็นช่วงๆนะพวกไฟ แล้วก็ แล้วก็จะบอกว่าที่นี่ห้องน้ำก็ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะสำหรับคนที่แบบว่ากางเต็นท์แต่ว่าเป็นห่วงเรื่องห้องน้ำไงอย่างเราเราก็แบบเป็นเรื่องห่วงเรื่องห้องน้ำแต่ห้องน้ำก็โอเคมีหลายจุดนี่อย่างจุดนี้ก็เข้าได้นะนี่ทุกคนดูห้องน้ำอันนี้คือห้องน้ำฝั่งผู้หญิง
เอ๊ะ ไม่แน่ใจว่าของผู้ เคเธอเอ้ย
นี่ นี่ห้องน้ำคือแบบโอเคนะ
อืมอืมอืม
เนาะห้องน้ำได้ ดีเลย อืม ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเหมือนกันห้องน้ำผู้ชายห้องน้ำผู้หญิงแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยใครจะอาบน้ำก็ได้ นี่แล้วก็ด้านซ้ายมือนี่ จะมีเป็นพวก รถบ้าน แต่ไม่แน่ใจคืนเท่าไหร่เนาะลองสอบถามทางที่พักได้เลย มีรถบ้านเห็นไหมมันก็จะมีแบบ เป็นโฮมสเตย์เป็นแบบว่าที่พักได้เลย แล้วฝั่งนู้นก็เป็นลำธารเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะพาเดินดูทุกคนมา
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นอีกแบบมุมนึงนี่ลองมาดู คือโอเคนะร่มรื่นมาก เฮ้ยตรงนั้นมี อ๋อ นี่ไงมีน้ำพุมีน้ำตก
อื ม คือ
คน
คือคือคือ
นี่เลย เห็นไหมเห็นวิวไหม สวยมาก คือน้ำตรงนี้เล่นได้หมดเลยนะ น้ำตรงนี้เล่นได้หมดเลย
ซูมไปตรงน้ำตก
นะ ฝั่งหนึ่งแต่ว่าคือมันเป็นที่เดียวกันนะ แต่ว่ามันจะมีที่ให้กางเต็นท์ที่แบบอย่างที่บอกคือรอบเลย ตรงนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง อืม แต่ใครที่แบบว่าชอบแบบร่มรื่นแบบน้ำตกเขาเรียกว่าอะไรริมธารที่แบบว่าเด็กเล็กอะเนาะพาลูกพาหลานมาได้ คือตรงเนี้ยคือมันไม่ลึกไง แต่ถ้าตรงเมื่อกี้คือมันจะมีทั้งช่วงลึกแล้วก็ช่วงตื้น แต่ก็เล่นได้เหมือนกัน แต่ใจนะตรงนี้เนาะดูร่มรื่นมาก
อืม
น้ำดำด้วยน้ำใสด้วยบอกด้วยดิ
พ่อครัวเหรอจ๊ะ
ใช่แล้วมื้อเย็นของเราเราจะทำชาบูน้ำดำกันนะครับทุกคน
ชาบู
ก็คือสบายๆของเราเนาะชิลๆไป
ชาบูน้ำดำบัวน้ำใส
อืม แต่ แต่ใครแบบว่าไม่ได้อะไรมาทำก็ซื้อเอาได้
ใช่
เนาะเอาซื้อเอาก็ได้
นี่ไงเราซื้อยำมาด้วย
ยำมาเฮ้ยแต่ยำเขาอร่อยมาก
ยำอร่อยอยู่ซื้อยำแล้วก็เยอะ
ยำอร่อยมากเลย ยำเขาอร่อยจริงๆนะเดี๋ยว อืม อื ม สดน้ำอ่ะ น้ำดำของเราครับ อร่อยมาก อร่อย มีเส้นอูด้งด้วยนะทุกคน อืม อร่อยมาก
อร่อยมากเลย ตื่น
อืม มา มากินกันทุกคน เดี๋ยวคืนนี้เราจะกินกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาถ่ายบรรยากาศตอนเช้าให้ดูว่าตอนเช้าเป็นยังไงเนาะ โอเคได้ แล้วเราไปกินกันก่อนนะครับ โอ้ ที่นี่ลมค่อนข้างแรงนะ ใครมาก็ เตรียม ตัวดีๆ ลม ลมแรงอยู่ ลมหนาวแรง เนี่ยเย็นแล้วเนี่ยนะ หกโมงแล้วแบบเย็นแล้วเนี่ย มากเลย
<laughs> คนถือไป
อ่ะ มาจ้ะ เดี๋ยวตั้งไว้ตรงน้ำแข็งนี่จ้ะ